อ่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่องเกษตรต้องลองนะครับ วันนี้ผมมาปลูกต้นไม้ ต้นพยุงห้าต้น ต้นสักห้าต้น แล้วก็ต้นประดู่ป่าอีกห้าต้นนะครับ เราได้ผมได้ทำการปลูกไปแล้วนะครับ ต้นพยุงนะครับนี่นี่นะครับ ต้นพยุงมีต้นกล้วยนะครับ เป็นพี่เลี้ยง ต้นพยุง เพิ่งปลูกไปสามต้นนะครับ นี่ครับ ต้นที่สองพยุงเหมือนกัน กล้วยเป็นพี่เลี้ยงเหมือนเดิม ดูต้นที่สามนะครับ ต้นที่สามนี้ก็พยุงเหมือนกันนะครับ เราจะมีต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงทุกแทบจะทุกต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นสัก ต้นสักนี่ผมไม่ได้ใส่ต้นกล้วยลงไปนะครับ เพราะว่ามันมีร่มของมะม่วง คอยบังแดดให้อยู่นะครับ เนี่ยครับ เราจะมีมะม่วงไว้ก่อนแล้ว ต้นสัก ต้นสักเราปลูกนี่ครับ สักทอง แล้วก็นี่ครับ สักทอง ทองต้น ยังเหลืออีกสามต้นนะครับ ที่ยังไม่ได้ปลูกต้นสักทอง เดี๋ยวปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกรอบนะครับ